และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับ เป็นการกั้นห้องผนังเบานะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการกั้นห้องผนังเบา โดยการทำห้องด้วยกันสามห้องนะครับ พร้อม ติดประตูบานเลื่อนนะครับ แต่ในคลิปก็ยังเป็นการทำโครงแล้วก็ขึ้น ผนังนะครับ ยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กำลังดำเนินการทำไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ ในคลิปอาจจะดูรกตาหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าข้าวของที่เราขนย้ายนะครับ มาไว้อีกฝั่งนะครับ ก็เลยเดินไม่สะดวกแล้วก็พื้นที่มันแคบด้วย มืดด้วยนะครับ ไฟก็ถูกรื้อออกก็การทำงานก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ก็สำหรับงานนี้ก็จะมีการติดตั้งฝ้าแล้วก็จะมีการเดินไฟใหม่ด้วยนะครับ ก็สรุปว่าห้องนี้ก็ต้องเดินฝ้าแล้วก็เดินไฟด้วยนะครับ หลังจากเสร็จผนังเรียบร้อยนะครับสำหรับประตูก็จะเป็นประตูเก่านะครับ ที่เป็นประตูไม้ของที่เขามีอยู่แล้ว แล้วก็อีกสองห้องก็จะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ เป็นประตูเมลามีน เราจะติดตั้งให้เหมือนกันนะครับ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่า หลังจากเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนหน้าต่างตรงกลางห้องกลางเราก็จะเจาะใหม่นะครับทำเป็นหน้าต่างนะครับ เพราะว่าห้องกลางมันจะไม่มีหน้าต่าง ทำให้อึดอัดแล้วก็อันนี้นะครับ พื้นหลังพื้นด้านหลังของห้องนี้ก็ จะเจาะเจาะหน้าต่างนะครับ แล้วก็ทำหน้าต่างใหม่นะครับ ก็นี่หลังจากขึ้นโครงเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตามคลิปนะครับ ประตูเราก็ใช้ตัวเก่านะครับ ส่วนประตูบานนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนนะครับ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นบานเลื่อนเหมือนกันนะครับ มันมีด้วยกันสามห้อง ก็ตามคลิปนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังดำเนินการฉาบอยู่นะครับ ตอนนี้ สำหรับความคืบหน้าฝากติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ คอมเมนต์กันสอบถามได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ